สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวชิลๆกันกับรองเท้า saucony kinvara 12 หญิงนะครับ เป็นรองเท้าสำหรับวิ่งของผู้หญิง มากันในไซส์ US 6.5 ราคา 3,999 บาท เจ้า Kinvara ตัวนี้มีเทคโนโลยีอะไรบ้าง เรามาดูกัน เทคโนโลยีตัวแรกก็คือ Power Run ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีการรองรับแรงกระแทกลิขสิทธิ์ของฝั่ง Saucony นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบาให้การคืนตัวที่ดี อันที่ 2 ก็คือตัว Personalized Fit ก็คือการที่เราสามารถที่จะปรับหน้าผ้านะครับ โดยการมัดเชือกในตำแหน่งที่เราต้องการได้ เทคโนโลยีอันที่ 3 ก็คือการปรับพื้นรองเท้าให้มี drop ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับการวิ่งธรรมชาติที่สุดก็คือประมาณ 4 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตัวพื้นของเจ้า Saucony นี่ค่อนข้างที่จะบางอยู่แล้วนะครับทำให้มีความรู้สึกเหมือนเราวิ่งไปสัมผัสพื้นถนนไปด้วย เรามาดูกันว่ามันมีอะไรอยู่ในกล่องกันบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมาเราก็จะเห็นเจ้าคินวาร่า12 ผู้หญิงสีชมพูสวยสดงดงามไปเลยนะครับ เชือกรองเท้าเป็นสีฟ้าสะท้อนแสงนะครับ ตัดกับตัวรองเท้าพื้นสีชมพู ภาพรวมของรองเท้าเป็นรองเท้าที่มีทรงค่อนข้างเพรียวบางพอสมควรเลย เนื่องจากเจ้าคินวาร่าเป็นรองเท้าที่ไว้สำหรับซ้อม training เน้นในเรื่องของการคล่องตัวและการยืดหยุ่นของพื้นรองเท้าได้ดีนะครับ เพราะมันไม่มีแผ่นคาร์บอนในรองเท้าทำให้การงอของรองเท้าเป็นไปได้ดีนะครับ เทคโนโลยี Power Run ให้ความนุ่มนวลตลอดการวิ่ง พื้นรองเท้ามี carbon rubber อยู่เฉพาะจุดที่สัมผัสกับพื้นถนนเป็นหลักนะครับ ภาพรวมของรองเท้าค่อนข้างที่จะสวมใส่สบาย คอของรองเท้าในส่วนของส้นเท้าปาดค่อนข้างที่จะต่ำลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้การให้ตัวในการวิ่งที่ดี พูดง่ายๆ ก็คือเป็นทรง racing นั่นเองนะครับ การวิ่งค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ไม่รู้สึกเถอะทะ หน้าผ้า Engineer Mesh มีความกว้างยืดหยุ่นได้ดี ระบายอากาศไม่ต้องถามถึงนะครับ ใส่แล้วเย็นสบายวิ่งแล้วรู้สึกได้เลยว่ามีลมมาสัมผัสที่หน้าเท้าของเรา ในส่วนของตัว Power Run เองเป็น cushion ที่ทำมาจากโฟม EVA Plus ลิขสิทธิ์ของทางฝั่ง Saucony เลยนะครับ ในส่วนของคอรองเท้าด้านหลังยังมีลิ้นมานิดนึงนะครับ ไว้สำหรับในการดึงในการสวมใส่รองเท้าได้สะดวกมากขึ้น ในส่วนของ cushion ของคอรองเท้าภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้กึ่งบางนะครับ แต่ก็ไม่ได้บางเท่ากับตัวรองเท้าวิ่ง racing ในหลาย ๆ ยี่ห้อที่แทบไม่มีตัวคอฟูกออกมาเลยนะครับ ลิ้นของรองเท้านี่ก็เป็น หน้าผ้าที่ค่อนข้างที่จะบางระบายอากาศได้ดีนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นรูๆเลยนะฮะ คนที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้รู้สึกว่ากระชับแต่ไม่รัดแล้วอมเหงื่อนะครับขณะที่วิ่งเนื่องจากมีการระบายอากาศได้ดี น้ำหนักนี่เบาไม่ต้องถามเลยนะครับ นี่สามารถงอได้เกือบ360 องศาเลย รองเท้านี่ให้ตัวได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบความคล่องตัวชอบการวิ่งที่เหมือนไม่ได้ใส่รองเท้า เจ้า Kinvara 12 เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ ภาพรวมของรองเท้านี่ดูได้เลยว่าสวยงาม มีทรงที่เพรียวลมมากนะครับ น้ำหนักเพียง 175 กรัมเท่านั้นสำหรับผู้หญิงไซส์ US 6.5 นะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบามากๆเลย เหมือนเราไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีหน้าผ้า Engineer Mesh และตัว Power Run เองที่มีน้ำหนักเบานะครับ Kinvara 12 เหมาะสำหรับการใส่ซ้อมในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะครับ สรุปเทคโนโลยีกันนะครับ รองเท้า Kinvara 12 หญิงนี่เหมาะสำหรับในการที่เราจะใส่เป็น Daily Training ก็คือใส่สำหรับซ้อมวิ่งในชีวิตประจำวันนะครับ ด้วย drop ประมาณ 4 มิลลิเมตรทำให้เรามีความรู้สึกในการวิ่งเหมือนเป็นการวิ่งเท้าเปล่าเลยทีเดียว พูดง่ายๆคือ ground contact เนี่ยเต็มเท้าเลย รองเท้าทำออกมาสำหรับคนที่มีเท้าปกตินะครับ ผู้หญิงคนไหนที่มีเท้าค่อนข้างแบนแอดค่อนข้างจะไม่แนะนำนะครับ เหมาะสำหรับเท้าปกติเท่านั้นนะ หรือจะโก่งไปทางนิดหรือจะออกไปทางโก่งนิดนึงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก่อนจบรีวิววันนี้ขอฝากแพลตฟอร์ม VR Slab นะครับ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสะสมระยะวิ่งออนไลน์ฟรีสำหรับคนที่ต้องการที่จะสะสมสถิติของตัวเองในชีวิตประจำวันในการวิ่งของตัวเองว่าออกไปวิ่งแล้วเป็นอย่างไร มีการวิ่งไปกี่กิโลแล้วนั่นเองนะครับ เรามาดูการใช้งานกันว่าเจ้า VR Slab นี่ใช้งานกันอย่างไรใช้งานได้ง่ายมากนะครับ เริ่มต้นเข้าไปสมัครสมาชิกก่อนเลย กรอกรายละเอียดทั้งหมดที่ทางแพลตฟอร์มต้องการ หลังจากนั้นมันก็จะ lead เข้ามาในหน้าฟอร์มของตัวเราเองนะครับ ก่อนที่จะเริ่มใช้งานสะสมระยะให้เราเข้าไปที่ Virtual Run ก่อนนะครับ จะมีปุ่มสำหรับกดเข้าไปสมัคร ท่านจะเห็นได้ว่าจะมีโปรแกรมสำหรับวิ่งสะสมระยะฟรี ให้กดเลือกได้เลย หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปนะครับ ไม่มีการเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น เลือกความท้าทายของตัวเองก่อนนะครับ เราต้องการที่จะวิ่งได้ไกลขึ้นหรือต้องการที่จะวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะเริ่มต้นในการสะสมระยะได้ ทั้งหมดนี้เป็นรีวิวจาก Sport Studio นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม